ก็จะมีทีมกฎหมายจะยื่นถอดถอนนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงในสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง เรื่อง เขากระโดงเรื่องที่สองก็คือเรื่องฮั้วเลือกสว เรื่องที่สองที่จะยื่นก็จะมีทีมกฎหมาย และก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของพรรคเพื่อไทยซึ่งก็มีแก่นแกนของกลุ่มชินวัตรอยู่มากกว่าหกสิบคนอยู่แล้วลงชื่อไว้เรียบร้อยจะยื่นถอดถอนนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ให้พ้นจาก ตำแหน่ง รัฐมนตรีเป็นรายบุคคล มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบประกอบมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงในสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง เรื่อง เขากระโดง ที่มีชื่ออยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ในบริเวณเขากระโดง เรื่องที่สองก็คือเรื่องฮั้วเลือกสว ซึ่งเอกสาร ได้ถูก สำเนาออกมาจากสำนักงาน ที่สอบสวนเรื่องนี้มาเก็บไว้ที่ แกนนำ พรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคเพื่อไทยเรียบร้อยแล้ว กำลังประกอบเอกสารเพื่อที่จะยื่น ให้ที่ ประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อส่งต่อไปที่ประธาน เพื่อส่งต่อไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ อันนี้เรื่องของนายกรัฐมนตรีอนุทิน เรื่องที่สามที่พรรคเพื่อไทยเตรียมที่จะยื่นแต่ว่าตอนนี้ต้องรอมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าคณะรัฐมนตรีก่อน ก็คือเรื่อง ให้ถอดถอนนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และ รัฐมนตรีที่ถูกแต่งตั้ง ก็เป็นอดีตคนสนิทของ ทักษิณชินวัตร จะยื่นถอดถอน ตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบประกอบมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่วงเล็บห้า เรื่อง มี การกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริต แต่งตั้งบุคคลที่มีความประพฤติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเป็นรัฐมนตรี ซึ่ง สามเรื่องนี้ จะยื่น ภายในเดือนกันยายนหรือช้าที่สุดก็ต้นเดือน ตุลาคม ในช่วงต้นเดือนตุลาคมพรรคเพื่อไทย ก็พยายาม ที่จะรวบรวมรายชื่อ ให้ได้หนึ่งร้อยคน ให้ครบหนึ่งในห้า เพื่อที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีอนุทินตามมาตราหนึ่งร้อย ห้าสิบเอ็ด และก็เป็นการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลทั้งคณะด้วย จะยื่นต้นเดือนตุลาคม นี่คือเหตุผลที่ คุณหญิงพจมาน ดามาพงศ์อดีตภรรยาของ ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีต้องเข้ามากำกับควบคุม พรรคเพื่อไทย เพื่อต้องการให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยลงชื่อในญัตติ อภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐบาลทั้งคณะให้ครบหนึ่งในห้านั่นคือครบหนึ่งร้อยคน เพราะ มีข่าวว่า จะมีสสพรรคเพื่อไทยจำนวนหนึ่งไม่ลงชื่อ ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ในต้นเดือนตุลาคม คุณหญิงพจมานจึงต้องมานั่งกำกับดูแลพรรคเอง คำถามที่มันเกี่ยวกับ The River has no return ก็คือ ถ้าพรรคเพื่อไทยสามารถโค่น นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลได้ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นใดประเด็นหนึ่ง เช่น เรื่อง เอ็ม โอ เอ บันทึก ข้อตกลงระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรค ประชาชน เรื่องเขากระโดงฮั้วเลือกสว เรื่องแต่งตั้ง บุคคลเป็นรัฐมนตรีที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต ประพฤติผิดมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง หรือเรื่องอภิปราย ไม่ไว้วางใจตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คำถามก็คือ ถ้า โค่นนายกรัฐมนตรีอนุทินสำเร็จ หรือทำลายความน่าเชื่อถือ ทางการเมืองของนายกรัฐมนตรีอนุทินจากพรรคภูมิใจไทยสำเร็จ ประชาชนยังจะหันกลับ ไปเลือก พรรคเพื่อไทย มาเป็น พรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในการเลือกตั้ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือไม่ ผมตั้งคำถามนี้เพื่อให้ทุกคนที่กำลังฟังการพูดคุยกันวันนี้ หาคำตอบร่วมกันนะ ทำลายความน่าเชื่อถือของพรรคภูมิใจไทยและรัฐบาลนายกอนุทินได้ ทั้งสี่เรื่องที่ผมว่านี่แหละ เอ็ม โอ เอ พรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทย เขากระโดงฮั้วสวแต่งตั้ง บุคคลที่มีความประพฤติผิดมาตรฐานทางจริยธรรม มาเป็นรัฐมนตรีและยื่นอภิปรายตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ประชาชนจะหันกลับไปเลือกพรรคเพื่อไทย มาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอีกหรือไม่ ประชาชนยังจะไว้วางใจนายกรัฐมนตรีจากตระกูลชินวัตร อีกหรือไม่ซึ่ง ตามทางข่าว ก็จะมีบุคคล ที่เป็นหน่อเนื้อ ของตระกูลชินวัตร อยู่สองคน ที่คนใดคนหนึ่งจะต้องเสียสละ เข้ามาเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี คนที่หนึ่งก็คือพานทองแท้ชินวัตร คนที่สองก็คือ พินทองทา ชินวัตร คุณากรวงศ์ ถ้าเป็นตัวแทนที่ไม่ใช่หนอเนื้อ ก็จะมี ลูกเขยใหญ่กับลูกเขยรอง และลูกชายของ คุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์กับคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ นี่คือบริบทที่ พรรคเพื่อไทยและตระกูลชินวัตรกำลังจะนำเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ พานทองแท้ชินวัตร พินทองทาชินวัตรปิฎก สามีของแพทองทาน ณัฐพงษ์สามีของพินทองทาและก็ลูกชาย ของเยาวภาวงศ์สวัสดิ์หลานของทักษิณชินวัตร นี่คือบุคคลห้าคน ที่กำลังถูกวางตัวว่าจะต้องมาเป็น ส่วนหนึ่งของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ของพรรค เพื่อไทย ซึ่งก็จะผสมปนเปกันไป ถ้าหากว่ากลุ่ม ตุลาคอนเน็กชั่น สายภูมิธรรม ยังอยู่ ก็อาจจะมีตัวแทนสักคนเข้ามาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซึ่งเขาก็วางกันไว้ว่าจะเป็น จตุรนต์ฉายแสง และก็จะมี connection ของฝั่ง ตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจกลุ่มสามมิตรก็อาจจะเป็นสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ นั่นหมายความว่า ตัวแทนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยก็จะประกอบไปด้วยหนึ่ง ตัวแทนจากตระกูลชินวัตร ตัวแทนจาก ติ้งแท่งการเมืองของพรรคเพื่อไทยกลุ่มตุลาคอนเน็กชั่นซึ่งคาดหมายว่าจะเป็นคุณจตุรนต์ฉายแสงและตัวแทนของกลุ่มทุนที่จะหนุนพรรค ก็อาจจะเป็นคุณสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ หรือจะเป็น โฟมจึงรุ่งเรืองกิจอดีต รัฐมนตรีแรงงานหมาดๆก็ได้ นี่คือสามส่วนที่เขากำลังจะประกอบร่างกัน สามส่วนที่กำลังประกอบร่างกันใหม่ในพรรคเพื่อไทยก็ต้องโยนคำถามไปที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ว่า เราจะยังเชื่อใจ พรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ได้หรือไม่ และผมก็ต้องย้ำอีกนะครับว่าทำไมสายน้ำไม่ไหลกลับ วันนี้ The River has no return จริงคำถามก็คือ พรรคเพื่อไทยจะไปหาเสียง ในพื้นที่ ได้อย่างไร เป็นคำถามง่ายๆนะครับ ว่าพรรคเพื่อไทยจะไปหาเสียงในรูปแบบไหน จะเสนอนโยบายแบบไหน เสนอนโยบายเหมือนเดิม ใช่หรือไม่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกัน มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกัน ยังจะเป็นอย่างนั้นอยู่ไหม หรือจะหาเสียงว่าค่าแรง หกร้อยบาทยังจะหาเสียงแบบนี้ไหม หรือจะหาเสียงว่าปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาท ลดราคาค่าไฟฟ้าลดราคาค่าน้ำมันทันที ยังจะหาเสียงแบบนี้ต่อไปไหม ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยหาเสียงแบบนี้ เลือกพรรคเพื่อไทยประชาชนคนไทยจะมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกัน ค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาท ในปีเจ็ดสิบซึ่งตอนนี้มันยังไม่ถึงปีเจ็ดสิบนี่ครับ หรือปริญญาตรีเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน หรือครอบครัวใดมีรายได้ไม่ถึง สองแสน บาทต่อปีจะเติมเงินให้ ใครมีรายได้ต่ำกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนรัฐบาลจะเติมเงินให้ ยังจะหาเสียงแบบนี้ต่อไปไหมหรือว่าจะต้องมากระตุ้นเศรษฐกิจ พายุหมุนทางเศรษฐกิจ ทำดิจิทัล คนละหมื่น อายุสิบห้าปีขึ้นไป ได้ทุกคน ยังจะหาเสียงแบบนี้ต่อไปไหม อันนี้พูดเฉพาะเรื่องนโยบายนะครับ ถ้าเขาหาเสียงแบบนี้ คำถามก็คือ พี่น้องประชาชนทั้งประเทศยังจะไว้วางใจพรรคเพื่อไทยไหม ยังจะไว้วางใจนักการเมืองจากตระกูลชินวัตรไหม นายกรัฐมนตรีจากตระกูลชินวัตรเนี่ยยังจะเลือกไหม แล้วถ้าหากว่า ในช่วงระหว่างการหาเสียง มีการนำคลิป ที่คุยกันระหว่างแพทองธารกับอังเคิลฮุนเซน ไปเปิด อังเคิลอยากได้อะไรท่านอยากได้อะไร บอกมาเดี๋ยวจัดการให้ทุกอย่าง มีแต่ฝ่ายตรงข้ามอย่างแม่ทัพภาคสองเป็นคนของฝ่ายตรงข้ามหมดเลย ถ้าเอาคลิปนี้ไปเปิด แล้วก็เอาคลิปเสียงของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่อ่านคำวินิจฉัยในพฤติกรรมของการพูดคุย ระหว่างแพทองธารชินวัตรกับอังเคิลฮุนเซนไปประกอบกัน ส่งต่อไปให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้ฟัง ส่งเข้าไปใน TikTok ส่งเข้าไปใน ไลน์ ส่งเข้าไปใน Facebook กระจายให้พี่น้องประชาชน หกสิบห้าล้านเก้าแสนคนทั้งประเทศฟังคำถามคือพรรคเพื่อไทยจะอธิบายเรื่องนี้อย่างไร ยังจะยอมรับ พฤติกรรม ของนักการเมืองจากตระกูลชินวัตรที่คุยกับอังเคิลฮุนเซน แน่นอนครับก็จะมีสาวกจำนวนหนึ่งล่ะ ที่คิดในลักษณะว่าจะดีจะชั่วก็ผัวกู สามีของกูแล้วภรรยาของกูแล้ว คนอื่นด่าไม่ได้ กูด่าได้คนเดียว กูด่าผัวกูได้กูด่าเมียกูได้แต่ห้ามคนอื่นมาด่านี่เขาเรียกว่าทฤษฎี ความรู้สึกแบบจะดีจะชั่วก็ผัวกู จะเอาอย่างนั้นเหรอ ซึ่ง ยอมรับนะครับว่ามี แต่คำถามก็คือมีมากพอไหมล่ะ